ต่อมาครับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุสายสีชมพูครับ ตัวนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ กับสายสีน้ำเงินครับหมอชิดคูคตส่วนต่อขยาย นี่แหละครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ เป็นสถานีใหญ่ครับพี่น้อง แบ็กกราว สถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินครับพี่น้อง บันไดทางคงทางขึ้นเพิ่นกันพร้อมแล้วครับพี่น้อง มีประชาสัมพันธ์อีกอย่างนี่ ไปเบิ้งครับ อ๋อ จุดประชาสัมพันธ์ เป็นสถานีใหญ่ครับพี่น้อง วัดพระศรีมหาธาตุ ภาคเกาะติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ อัมพร สว่างแดนดินครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ